สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะก็มาวิเคราะห์กราฟ Bitcoin กันนิดนึงนะครับระหว่างที่ ETF นะครับได้ approve เรียบร้อยกราฟจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับผมพิจใจพิสตูดิโอ Channel ครับ channel เนี้ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอมาขุดเหรียญคริปโตนะครับวันนี้เนี่ยก็เอาเป็นว่ามาดูทรงของ Bitcoin กันดีกว่านะครับ Bitcoin นะครับก็ ภาพใหญ่นะครับที่เคยวิเคราะห์กันไว้ในทุกๆรอบนะก็มองว่าชุดคลื่นที่ขึ้นมาจาก 25,000 US ดอลลาร์เนี่ยมันเป็นคลื่น A B C X A B C ตอนนี้นะครับก็ วันสักเมื่อวานนะครับตัว ETF เนี่ยเขาบอกว่า approve เรียบร้อยนะก็ทำให้เกิดแท่งเขียวขึ้นมาแท่งหนึ่งนะแต่วันนี้ตอนเช้ามันปิดเป็นแท่งแดงนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามันแย่ไส้ขึ้นไปเนี่ยถึงจุดที่เราคิดกันไว้นะครับก็คือ 48,500 เนี่ยเรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็มีอาการว่ามันจะโดนทุบลงมานะครับเพื่อนๆลองดูตรงนี้นะ ตรงโซนเขียวเนี่ยเข้าไปได้หน่อยหนึ่งนะประมาณ 49,000 นะครับแล้วก็ทุบปื๊ดลงมาเลยนะครับ เรียกว่าลงมาถึง 45,000 นะครับแรงขายค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ตอนนี้ทรงมันยังไม่เสียนะครับแต่ว่าก็มีสัญญาณบางอย่างนะว่าเฮ้ย คนทุบมันเอาจริงนะ <laughs> จริงๆผมเองก็ไปขายไว้แถว 48,500 นั่นแหละนะครับอยู่ตรงนี้นะผมวางแค่เส้นตรงเนี้ยขึ้นไปเท่าไหร่เราไม่รู้ละแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับประกอบกับตัว 48,500 เนี่ยก็จะเป็น retracement ชุดใหญ่นะครับของตัว เหมือนคลื่นที่มันลงมานะครับทั้งชุดตรงนี้ครับทั้งแผงเนี่ย ขึ้นกลับไปเนี่ยอุ้ยโทษนะครับ ทั้งชุดเนี้ยขึ้นกลับไปเนี่ยมัน retracement กลับไปเนี่ย 48,595 นะ 48,600 ส่วนนี้แหละนะครับก็จะเป็นจุดวัดใจนะครับแล้วก็มีตัวสไปค์ของตัวเนี้ย ขึ้นน่าจะเป็นคลื่น B ชุดตรงเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่เป็นเหมือนแนวต้านนะครับทางจิตวิทยานะครับก็ขึ้นไปแถวเนี้ยจะต้องมีอาการแบบว่ามีการขายค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะแล้วก็ประกอบกับอันนี้นะครับตัวนี้พอมันเป็นแนวต้านใหญ่เนี่ย ก็คิดว่านะตอนนี้ทรงเนี่ยเหมือนจะดูดีนิดนึงนะครับตรงที่ว่ามันสามารถเบรกไอตัวยอดตรงนี้ไปได้นะครับมีแหลมขึ้นมาหนึ่งทีเป็นสัญญาณที่บอกว่า มันสู้กันแล้วแหละนะแล้วก็ คือเป็นสัญญาณของการสะสมดีกว่านะในมุมของผมก็คือตรงเนี้ยสะสมได้นะครับก็คือ หาจังหวะเวลาที่ time frame day นะครับอาจจะใช้สัญญาณ indicator หรืออะไร something บางอย่างเนี่ยมาช่วยในการเข้าซื้อนะครับซึ่งก็คือซื้อน่าจะดูแล้วปลอดภัยนะครับแต่ทีเนี้ยแกปเนี่ย ของการขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ ก็ ตีมาประมาณนี้นะครับ ก็คือขึ้นมาจาก 15,000 วิ่งไป 48,000 เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็มาลองตีเป้าพวก retracement ย้อนคืนกลับมาดูนะครับ ว่า จุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ถ้าเกิดเรามองว่าตรงเนี้ยขึ้นไปแล้วมันคือจบแล้วนะครับ จบในของชุดนี้นะครับ ก็คือชุด A B C ชุดเนี้ยขึ้นไปจบละ ลงมาย่อตรงเนี้ยเป็นคลื่น X หรือเปล่านะครับ question ไว้นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเล่นทยอยเข้าซื้อเพื่อลุ้นว่าตรงเนี้ยมันเป็นคลื่น X นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะแนวคิดของผมก็คือมันน่าจะต้องมี retracement หล่นกลับมานะอ่ะก็โซนที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ชุดนี้จบแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ36,000 32,000 28,000เป็นโซนที่แบบว่าอาจจะต้องรอมันเคลื่อนที่ก่อนนะครับ เป็นแบบช่วง sideway หล่นลงมา หรือจะหล่นตุ๊บตับเลยมีข่าวร้ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะ หล่นลงมาแถวแถว35,600 หรือ 36,000อะไรแถวๆนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจนะ ผมก็ยังมองลึกๆนะว่า มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้condition ที่เราคุยกันในตอนนี้เนี่ยว่ามันจะควรจะต้องย่อลงมาเนี่ย มันจะต้องมีสัญญาณอันหนึ่งนะครับ ก็คือมันต้องหลุดเส้นสีฟ้านะครับ อันนี้นะ วาดแล้วมันจะเริ่มเละนะครับ อ่ะตอนนี้คลื่นยังไม่จบนะ แต่ว่าก็คือเราก็คิดเผื่อกันไปก่อนบางทีมันอาจจะขึ้นต่อนั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่นะครับ มันหลุดเส้นสีฟ้าที่เราตีขึ้นมาตรงเนี้ย ก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งนะครับ หรือจริงๆแล้วถ้าเกิดวันนี้นะครับ หลุด 42,000เนี่ยคือไม่ดีแล้วนะครับเนี่ยหลุดแถวๆ42,000นะครับดังนั้นนะผมก็จะขออนุญาตตั้ง alert ไว้นะครับว่าถ้าเกิดมันหลุด 42,000เนี่ยผมจะเริ่ม หันมา short จริงๆเปิด short ไว้นิดนึงแล้วนะครับ แต่ว่าตรงโซนเนี้ย มันไม่ควรหลุดนะครับ ถ้ามันหลุดมัน ทรงมันจะไม่ดีนะครับ ก็เอา 42,000 41,900อ่ะประมาณนี้แหละนะถ้าหลุดเส้นนี้ปุ๊บเรียบร้อยนะ ไป หาจุดด้านล่างได้เลยประมาณนี้นะก็แนวคิดจะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคือขึ้นมาเยอะนะยังไงมันต้องย่อนะครับ เนี่ย เราลองตีอีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่ที่แถวๆ40,000นะถ้าเกิดมันขึ้นไปจบเนี่ย อย่างน้อยๆก็หล่นลงมา 40,000 37,000 35,000แถวๆนี้นะครับ ก็เตรียมเงินกันไว้นะครับเพื่อนๆสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ก็ผมว่าทุกอันเนี่ยมันก็มีจังหวะนะในการเข้าการออกได้ตลอดเวลานะครับ โอเคครับเพื่อนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มาวิเคราะห์กราฟบิตคอยน์นั่นแหละนะครับในมุมผมนะก็ผมตีว่ารอบนี้ไม่น่าจะขึ้นไปทะลุเกิน 52,000 นะครับถ้าเกิน 52,000 ไปแล้วเนี่ยน่าจะออกแนวว่ามันจะขึ้นไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ทะลุ 52,000 นะครับตัว 48,500 ตรงเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งนะที่แบบว่าเป็นจุดอิทธิพลนะครับซึ่งโดยสรุปแล้วตัว บิทคอยน์นะไม่ควรจะหลุด 42,000 นะครับอันนี้คือเป้าในใจผมถ้าหลุด 42,000 เมื่อไหร่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงไปแถวแถว 30,000 กว่าได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าก็เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่เป็นสายขุดเนี่ยก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่สะสมเหรียญนะครับเหรียญเอาคอยอะไรต่างๆเนี่ยบางทีบิตคอยน์มันร่วงนะแต่ว่าเอาคอยเนี่ยมันอาจจะวิ่งก็ได้นะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมันก็คือคนขายบิตคอยน์ออกนะครับแล้วก็ไปเก็งตัวที่จะวิ่งไปมี ETF ตัวถัดไปนะดูอย่าง Ethereum นะมันก็พุ่งค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าไอ้สายขุดอย่างเราเนี่ยก็ไปลองดูเอาคอยที่แบบมันยังไม่ได้วิ่งนะบิตคอยวิ่งไปแล้วแต่เอาคอยตัวเนี้ยมันยังอืดอยู่นะมันต้องมีตั้งหลายเหรียญนะครับมันว่าเดี๋ยวคลิปหน้าๆนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะว่าเหรียญตัวไหนน่าขุดสะสมไว้นะครับอ่ะโอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะครับทั้ง PT Computer แล้วก็ตัว Everyday Trade นะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะประกอบพวกแท่นขุดบิตคอยน์หรือว่าเคยทำมาแล้วแล้วมันเสียมันอยากจะซ่อมหรืออยากจะ maintenance อะไรนะครับก็สามารถติดต่อผ่านทาง Line Official ของ iPitch Studio หรือว่าตัวเพจทั้ง PT Computer แล้วก็ ipitch Studio กันได้นะครับโอเคครับก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมไปแล้ว